ชาวหมากลี วันนี้ เอ้ย มันต้องเป็นอันนี้หรือเปล่า โคมบังวะ <laughs> วันนี้เรารับบทเป็นเชฟซูชินั่นเอง นี่ คุณลูกค้ามาต่อแถวรอแล้วนะ เนี่ยคุณลูกค้ามาแล้ว เราต้องทำซูชิม้วน สาหร่ายโปะด้วยไข่กุ้งให้คุณลูกค้านะ นี่เป็นวันแรกที่เราเปิดร้านเลยนะคะ แหม คุณลูกค้ามาเลยมาเลย ให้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  ให้ ม้วนเหรอ ม้วน ม้วนเหรอ ม้วนยังไงอะ เฮ้ย นี่ไง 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 ม้วนได้แล้ว ม้วนอีก ม้วนอีก ไปเลย ถึงเส้นชัย เย้ ถึงเส้นชัยแล้ว โอ้ ตัด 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 เรียบร้อย มาแล้วค่ะ คุณลูกค้า เชิญรับทานค่ะ <laughs> นี่ โอ้ย ปังปุริเย่มาก ดูหน้าลูกค้าฟินโคตร <laughs> ขอบคุณนะคะคุณ ร่ำรวย ร่ำรวย โอ้ มีของเหรอ Surprise box อะไรอ่ะ พริก pepper พริก โอ้ new topping unlock topping เหรอ เราจะท็อปปิ้งเป็นพริกได้เหรอ อุ้ย นี่อะไรอ่ะ เครื่องทำเส้นเหรอ เฮ้ย ปังนะ noodle คุณลูกค้าคนต่อไปมาแล้วนะคะ เขาต้องการอะไรเนี่ย หน้าตาแบบนี้เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ ถั่วหมัก ถั่วหมัก ใช่ป่ะ ใช่หรือเปล่าจ๊ะ คิดว่าใช่ก็ต้องใช่แน่ๆป่ะ Let's work ทำงานกันเลยดีกว่า นำถ้วยมานะคะ ถ้วย แล้วก็ทำอะไรอะ ทำอะไร อ๋อ เอ้ย เฮ้ย เส้น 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 ไม่ลงชาม นี่ เส้นเยอะๆ เส้นเยอะ เดี๋ยวคุณลูกค้าไม่อิ่ม มีอะไรเนี่ย ท็อปปิ้งเหรอ อันนี้คืออะไรอ่ะ มันเหมือนพวกเยลลี่ลูกอมอ่ะ มันน่าจะไม่เข้ากับไอเส้นนี่หรือเปล่า มันน่าจะไม่เข้ากับเส้นหมี่บะหมี่ของเรานะ เราแบบเป็นคนจัดๆ เป็นคนเผ็ดๆ นี่ไง แล้วเพิ่งได้มาด้วยนะ โรยท็อปปิ้งก่อน พอ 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 เอานี้ โอเค พอละ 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 คุณลูกค้าเชิญค่ะ เป็นไงคะ เอ้ย คุณลูกค้าชอบเผ็ด ควันออกปาก ออกหู ออกปากเลย ไฟลุก <laughs> เผ็ดเนี่ย เป็นคนเผ็ด เผ็ด โอเค รับทรัพย์ รับทรัพย์ ได้อะไรมาเนี่ย ปลาแซลมอน ซาชิมิ อ๋อ ซาชิมิ โอเค นี่ไง คุณลูกค้าคนต่อมาสั่งซาชิมิพอดีเลย มา เริ่มเลย เริ่มเลยค่ะ นี่ เอ้ย เฮ้ย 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 มา นี่นี่นี่เออ หนาหนาเกินแล้วหนาเกิน โอ้ my god โอ้ยยังได้อยู่ไหมเนี่ย โอ้ย เออ โอ้ ไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยคุณลูกค้า โอ้มีท็อปปิ้งท็อปปิ้ง อะไรเนี่ย มันคือต้นอะไรอะ ไม่เหมือนต้นนะ เหมือนไอ้นี่มากกว่า ซาชิมิมันต้องเผ็ดด้วยเหรอ ไม่รู้ว่าอยากใส่ <laughs> ก็ยังได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่า ได้ตังค์เห็นไหมล่ะ <laughs> ได้อยู่คุณลูกค้าตาเป็นหัวใจเลยนะ <laughs> นี่รับทรัพย์ อ๋อมี surprise box อีกแล้วนะ มาเปิดเลย เต้นเต้นเต้นเฮ้ย chainsaw ได้ใบได้เลื่อยเหรอ <laughs> ได้ เลื่อยไฟฟ้าเนี่ยนะ โอเค เอามาทำอะไรอะคะมันเป็นอุปกรณ์ในการทำอาหารได้ด้วยเหรอคะ อะไรอะ ทอง งง ซูชิทองเหรอ คุณพี่จะรวยอะไรขนาดนั้น โอ้โห จริงด้วยว่ะ <laughs> เออ เออ ฟังว่ะ จับ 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 นี่ดูซูชิคนรวย ซูชิคนรวย <laughs> ซูชิคนรวย อ่า ขอรวย ขอรวยให้สุดเลย ขอรวยให้สุด นี่ โรย แหวนเพชรเป็นท็อปปิ้ง ใส่เข้าไปเพชร เพชรพลอย เออ เป็นไงคะ เป็นไงคะ โอ้ <laughs> ชอบมาก ชอบมาก รัก คุณลูกค้ารัก เป็นไง รวย <laughs> ได้ติปด้วย โอ้โห เรียบร้อย ได้ติป นี่มีการอัปเดตร้านเกิดขึ้น อ๋อ เราจะได้ตังค์ทุกๆ อ๋อ เป็นจังซี่ โอ้ โอ้ ปังหลาย โอเค แต่ก็ นี่คือจุดเริ่มต้นของร้านซูชิ ระดับโลก ของเรานะ อร่อยสุดในย่านนี้บอกเลย จะไส้ไหนหน้าอะไรก็ด่าหน้าเข้ามาได้เลยจ้า แต่ยังไงวันนี้ก็เดี๋ยวต้องปิดร้านก่อนนะ ต้อง <laughs> คุณพ่อค้าคุณพ่อครัวต้อง แยกย้ายกลับบ้านนอน <laughs> โอเค ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูคลิปนี้ของเราด้วยนะ คลิปหน้าก็ จะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันด้วยนะทุกคน กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ซะ บาย